พามาเก็บดอกไม้ ดอก elderflower เองงั้นภาษาอังกฤษ แต่ภาษาสวีเดนเพิ่นเอิ้นว่า Vad heter namnet?
Fläder.
Fläder. เพิ่นมาเก็บไปเฮ็ดน้ำผลไม้ แต่ว่ายายมาเก็บนำเพิ่นยายสิเก็บไปลวก ไปลวกกินกับป่น ลองเบิ่ง มันสิมีอายุประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เก็บบ่ได้แล้ว โอ้ ธรรมชาติอยู่กลางทุ่งนา นกหนูฮ้องแซวแซว โอ้ย หอมก็หอม มันสิกินแซ่บอยู่บ่ล่ะ เจ้าเฮ็ดไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เฮาเก็บไปลวก เขาเจ้าบอกว่าดอกตูม ดอกตูมมันสิบ่แซ่บ แล้วเขาเจ้าว่าดอกบานมันชุบแป้งทอด ดอกบานมันชุบแป้งทอด ดอก fläder fläder วะ เดี๋ยวนี้ ดอกไม้กับคนไผงามกว่ากันวะ <laughs> เว้าเล่นเด้อ เว้าเล่นเด้อ อันใดสิงามต่อดอกไม้ Kan hjälpa dig klättra?
50.
50?
Ja.
Jag kan hjälpa dig klättra lite. <laughs> แด่เด้อ แต่ดอกงามๆ ต้นนี้ กินบ่เลือกเนาะ คนไทยนี่ <laughs> ฝรั่งเขาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เฮาไปเฮ็ดผัก บ่ทันเคยกินดอก แต่ว่าสิเอาไปลองเบิ่ง แต่ว่าหวาน มันสิหวาน มันสิหอม แต่ว่าบ่เคยกิน บ่ทันเคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่น้ำผลไม้มัน เคยกิน เคยแต่เคยเจ้าเฮ็ดน้ำผลไม้ อุ้ย ผักบุ้งก็มีอีหลี ป่าผักบุ้งเลยเนี่ย งามมากเลย หอมคือดอกหยังวะ หอมจะปวดหัวคือเขาว่าอีหลีตัวนี้ เอาดอกตูมมันไปลวกลองเบิ่งรสชาติสิเป็นแนวใด พอละ บ่เอาหลาย เอาไปซิม น้ำตาล น้ำบ่น่าจะถึง 5 น่าจะแค่ 4 ลิตรครึ่ง 4 kilo va?
Ja.
น้ำตาล 4 กิโล บักนาวเก้าหน่วย ดอกไม้ 100 ดอก เคี่ยวน้ำตาล Du ska hälla i varm, va?
Jag häller detta över där sen, ja.
Det varm, va? Behöver inte vänta, va?
Nej.
บ่ ต้มน้ำมันฮ้อนละเทใส่เลยว่าซั่นว่า ต้มน้ำมันฮ้อนก็เทใส่ถัง ถังหมักนี่เลย บ่ต้องถ่าให้มันเย็น หมักไว้จัก 3 มื้อจั่งมาซิม
Det behövs upp 4 kilo socker.
เพิ่นบอกว่าน้ำประมาณ 5 ลิตร น้ำตาล 4 กิโล ดอกไม้ 100 ดอก หมากนาวเหลืองนี่เก้าหน่วย หมากนาวเปลือกเหลืองบ้านเพิ่นนี่เก้าหน่วย ฝานบางๆ เฮ็ดประมาณ 3 มื้อ หมักไว้ 3 มื้อ เพิ่นก็สิมากิน โอ้ มืด มาเรียนเฮ็ดน้ำผลไม้นำเขาเจ้า สูตรเฮ็ดน้ำผลไม้จากดอก ดอกไม้อันนี้เนาะ เอาวางเป็นสั้นๆ เอาหมากนาวใส่ แล้วก็เอาใบไม้ เอาดอกใส่ Hur många stycken, hur många blommor?
100.
200?
100.
100. 100 ต่อหมากนาว Hur många citron นะ
Nio.
หมากนาวเก้าหน่วย หมากนาวเปลือกเหลืองเนาะค่ะ หมากนาวเก้าหน่วย หมากนาวเก้าหน่วย ต่อนี้ 100 ดอก Hur många dagar?
3 dagar.
เออ 3 มื้อว่าซั่นว่า <laughs> ถามอาจารย์ เพิ่นก็สิต้มน้ำตาลนะ Ska lägga i vattnet, va? Varma vatten.
Jag häller på vattnet där.